สวัสดีครับวันนี้ TEE Studio นะครับจะมาเล่นนี่ครับ ตัวนี้ ก็อดไรดีน DX Chōgōkin นะครับเป็นอัลลอย มีผสมพลาสติกนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นของเล่นจากปี 1997 นะครับ ซึ่ง เป็นตัวโจโคคินหรือว่าอัลลอยเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับได้มามือสองนะครับก็อาจจะถลอกนิดหน่อยอาจจะมีชิ้นส่วนไม่ครบบ้างครับเดี๋ยวจะเติมให้ครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวโหมดที่ก่อนนะครับ อันนี้เป็นโหมดของนกนะครับ เรียกว่า Bird God นะฮะ ไม่ใช่สิ God Bird สิ <laughs> God Bird นะครับเป็นรูปแบบยานรูปแบบนกนะฮะ อันนี้ค่อนข้าง กว้างนะครับปีกกาออกมาแล้วเกิน30เซนนะครับก็ประมาณ32เซนกว่าๆนะฮะ แล้วก็นี่ครับที่บอกว่าไม่ครบก็มันจะมีชิ้นส่วนพลาสติกไม่ใช่ยางสิเป็นยางนะครับตรงนี้ ซึ่งมัน หายไปนะครับ มันมีแค่ด้านเดียวนะครับผมก็เลย นะฮะทำ พลาสติกขึ้นมานะครับปั้นปั้นแล้วก็เหลาๆนะฮะก็ ใส่แทนไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาใส่ก่อนนะฮะ โอเคครับ ใส่เรียบร้อยแล้วก็พอถูไถไปได้นะครับ <laughs> ปรับองศาแล้วให้มันเท่าๆกันนี่มันเป็นยางเนาะอันนี้มันเป็นพลาสติกถ้าหักก็อาจจะหักเลยนะครับดัดยากหน่อย โอเค เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบ God Bird ก่อนนะครับ ถือว่าหนักใช้ได้เลยครับเพราะว่าเป็นอัลลอยเนาะมัน แต่ว่ามันมีข้อเสียนิดนึงเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ อันนี้เป็นรูปแบบนกนะครับ นี่ แล้วก็ข้างใต้ก็มีเท้านกมีกรงเล็บนะฮะ แล้วอันนี้เป็นอาวุธของเขาติดตรงนี้นะครับ โอเคครับอันนี้คือโหมด God Bird นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเป็นโหมดหุ่นยนต์กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ พับปีกก่อนเนาะเอาปีกลงก่อน อย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วมาทำขาก่อนนะฮะ ตอนแรกมันติดกันอย่างนี้เนาะ เนี่ยดึงออกมาแล้วมันก็จะยาวมาครับต้นขานี้นะครับแล้วก็ เราก็พับกรงเล็บนี้เข้าไปนะฮะ อันเนี้ยไปติดตรงนี้นะฮะ อีกข้างก็เหมือนกันนะฮะ โอเคก็จัดให้มันดีๆนะครับ ดันเข้าไปให้มันติดๆนะฮะ เนี่ย เดี๋ยวต่อไปเรามาเปิดแขนกันนะฮะ รู้สึกมันจะอ่อนไปหน่อยสำหรับที่เป็นข้างบนมันจะหนักมากไงเพราะมันเป็น โลหะไงใช่ไหม ต่อไปครับก็เอาแขนออกมานะครับ จะมีล็อกกว่านี้นิดนึงนะฮะ เนี่ยโอ้ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาอาวุธออกก่อนก็ได้ นะฮะ ก็เปิดแผงไหลขึ้นมานะฮะ ก็จะได้เป็นไหลแบบนี้นะครับ โอเค นี่เกือบได้เสร็จละเป็นตัวละ เดี๋ยวสุดท้ายตรงหน้านี้ครับ มันจะมีตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับดันลงมาครับ ตรงข้างหลังจะมีตัวนี้นะครับเราดันลงมานะ หน้ามันก็จะเปิดนะฮะดูนะฮะระบบมัน เมื่อกี้มันอย่างนี้ใช่ไหมเราดันลงมาข้างล่าง นี่ครับหน้ามันจะเปิดออกมาอย่างนี้นะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ โอเคครับได้เป็นตัว ก็อดไรดีน โหมดหุ่นยนต์แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะฮะ อย่างที่บอกครับมันหนักมันก็เลยยืนไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับต้องจัดท่าเมื่อกี้ลำบากมาก โอเคหน้าตานะครับก็ หล่อเหลาใช้ได้เลยนะครับตาสีส้มนะฮะ แต่ว่ามันแอบจะหลบๆหน่อยเป็นเงาอย่างเงี้ยมัน น่าจะมืดๆหน่อยไม่ค่อยเห็นนะถ้ามองจากด้านหน้าเนี่ย หน้าตามันใช้ได้นะแต่ว่ามันไม่ค่อยเห็นหน้าเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ไอ้ที่เป็นโครเมียมพวกเนี้ยมันรู้สึกว่ามันวิ้งมากมันแสบตานิดนึงนะฮะ อันนี้เขา ที่ผมทำมามันก็นะ ถูไถไปได้นะฮะ จุดขยับนะฮะก็ แขนนี้ก็ขยับได้นะครับถ้าไม่ติดตรงเกาะไหล่ตรงนี้นะครับก็ไปได้เยอะเลยนะครับ หมุนได้ แต่ที่ชอบนะฮะก็คือนิ้วนะฮะ นี่ฮะ นิ้วนี่นิ้วชี้ได้1นิ้วเลยนะฮะ แล้วก็อีก3นิ้วนะฮะ แล้วก็ต้นขานะฮะมันก็ติดตรงนี้นิดนึงนะฮะติดตรงสเกิร์ตนี่มันเป็นโลหะเนาะ หัวเข่าก็งอได้นี่นะฮะแต่ว่ามันก็คงไม่ขยับเยอะเท่าไหร่นะเพราะว่ามันเป็นหุ่นเหมือนตั้งโชว์เอาไว้ตั้งโชว์มากกว่านะฮะ ขยับเยอะไม่ได้นะฮะขยับเยอะเดี๋ยว ปกเปียกนะฮะ ด้านหลังนะฮะการเก็บ รายละเอียดของปีกทำได้ดีนะคิดว่านะเหมือนผ้าคลุมเลยนะฮะ แต่ตัวนี้ก็ไม่โล่งนะฮะ เอาขานกไป ประกบตรงนี้นะฮะให้ดูมันเต็มมันดูเต็มดีนะครับเนาะ ผมว่ารูปลักษณ์มันใช้ได้นะฮะ โอเคเดี๋ยวมาติดอาวุธกันนิดนึงนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับโล่ของเขานะครับ โล่ของเขานี่เวลาเราเปิดออกมานะฮะอันนี้ ชื่อ God Block นะฮะ เป็นอันนี้ เดี๋ยวก่อนนะมันเปิดยังไงวะ เปิดอย่างนี้นี่ฮะมันก็จะมี นี่ฮะ God Block มันก็เหมือนโล่อย่างเงี้ยฮะติดตรงนี้เนาะ โอเคมันติดลำบากครับเดี๋ยวเป็น God Breaker เลยนะครับก็คือดาบของเขานะครับนี่ครับก็เอาออกมานะฮะนี่ เป็น God Breaker นะฮะแล้วก็ปิดลงไป แล้วก็ใส่แขนตรงนี้เลยนะฮะ นี่ครับ นี่คือดาบเนี่ย God Breaker นะครับ เมื่อกี้ถ้ามันอันนี้ถ้ามันเปิดออกมามันติดตรงไหล่อ่ะมัน เล่นยังไงผมก็ไม่ทราบนะคู่มือมันก็ไม่มีโอเคครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ นี่เป็น God โคคังนะฮะ โคกังนะครับเป็นคล้ายๆธนูนะฮะ ก็ติดตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะ จริงๆอ่ะตอนแปลงร่างเป็นนกแล้วกลับมาเป็นหุ่นมันต้องไม่ต้องออกก็ได้นะครับแต่ว่ามันหลุดง่ายก็เลยเอาออกมาก่อนนะฮะ โอ้ นะฮะเห็นไหมมันหนักมัน balance ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะข้างบนมันหนัก แล้วก็ไอ้ God โกคังนี้มันก็ นะฮะ เอาตรงนี้ออกมานะฮะเป็นธนูได้นี่ นะ ภาพลักษณ์ของ ไรดีมันต้องเป็นธนูนะครับนี่ แล้วก็ มาดูใกล้ๆนะฮะแล้วก็เวลายิงก็มีลูกธนูออกมาอย่างนี้นี่นะครับ อันนี้เป็นธนูของเขานะ โอเค โอเคครับอันนี้ก็เป็นอาวุธนะฮะที่ติดมานะ และมีอันหนึ่งนะครับอีกโหมดหนึ่งน่าจะเป็นท่าไม้ตายนะครับอันนี้ผมไม่ค่อยรู้รายละเอียดเท่าไหร่นะ ที่จากหาข้อมูลมามันมี part ตัวนี้ นะฮะเอาไว้ติดตรงท้องตรงนี้นะครับเหมือนจะยิงเลเซอร์ออกจากท้องยังไงสักอย่างเดี๋ยวผมจะติดไปนะฮะเดี๋ยวเก็บอาวุธก่อน ตรงนี้มันก็แถมมาแบบให้ประกอบนะอาวุธเนี่ยมันแถมมาเหมือนกันพลาแล้วก็มาให้ประกอบเองนะ โอเคการที่จะทำท่าไม้ตายนะฮะตอนนั้นเขาเรียกว่า God Voice นะฮะ God Voice นะฮะเสียงสวรรค์หรือเปล่าเสียงเทพเจ้าสักอย่างเนี่ยนะ God Voice โอเค ตรงนี้ ตรง ช่องท้องเนี่ยฮะ ตรงนี้ดำๆไม่ค่อยเห็นเนาะ แล้วก็ต่อไปนะครับ ก็เอาปีกเนี่ยขึ้นไปข้างบน ก็คือให้ปรับเป็นท่าแบบนี้นะครับ เหมือนจะยิงลำแสงออกจากช่องท้องตรงนี้นะครับ ก็เอาปีกไปประกบกันนะฮะซึ่งมันก็สูงมากนะครับ โอเคครับนี่ครับ God Voice ประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้ลืมไปครับผมจริงๆแล้วมันต้องเอาเข่าตรงนี้ขึ้นมาด้วย <laughs> ลืมครับจริงๆต้องเอาเข่าขึ้นมาด้วยใช่ไหมเนี่ย ผมลืมครับผมลืม นี่ครับก็จริงๆหน้าตามันก็ เท่นะแต่มันหลบในไปนิดนึงนะฮะ โอเคครับก็วันนี้เล่นกัน เล็กๆน้อยๆพอหอมปากหอมคอนะครับ กับ ก็อดไรดีนนะครับตัวโครเมียม วิงวิงตัวนี้นะครับแต่ถือว่าใช้ได้ส่วนตัวครับถึงแม้ว่ามันจะอ่อนเปี้ยหน่อยแต่ว่าผมก็ เขาเรียก maintenance มันก็ใส่อัดกาวยางบ้างหรือว่าใส่เทปบ้างมันก็แน่นขึ้นมานะฮะแล้วก็ซ่อมตรงเข่าตรงนี้เองนะฮะก็ รูปร่างผมชอบรูปร่างฮะมันสวยดีนะครับ ถึงแม้มันจะอ่อนปูเปียกไปหน่อยแต่ว่าก็ ยืนตั้งเท่ๆสวยๆแบบนี้โอ้ย แบบนี้ก็โอเคอยู่นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ ขอลากันเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าวันนี้ TEE Studio สวัสดีครับ